สวัสดีครับ วันนี้อยู่ Toyota Camry นะฮะ ปีประมาณ 2003 นะครับ คันนี้ติดตั้งนะครับ ไฟหน้านะครับในไฟต่ำนะครับ หรือ Low Beam นั่นเองนะฮะ จากค่าย GPNE ครับ ตัวนี้รับประกันยาวนานถึง 3 ปีเต็มครับ เป็น 2 แสงนะครับในหลอดเดียวเลยนะครับ ตัวนี้เป็น R2 ฮะ H7 นะครับ R2 โอเคนะฮะ ตอนนี้เราเปิดไฟอยู่แล้วนะฮะ แสงแรกจะเป็นสีขาวนะครับ 6,000 Kelvin Color ครับผม ตัวนี้ครับ 11,000 ลูเมนนะฮะ แสงส่องไกลนะครับ ประมาณ 3.5 เท่านะฮะ เพิ่มความสว่างประมาณ 4 เท่านะครับ ปิดเปิดครับ ปิดเปิดจะได้ค่าแสงนะครับ ตัวนี้เป็นแสงสีเหลืองนะฮะ ใช้ในเวลาหมอกลงจัดนะครับ หรือฝนตกหนักๆนะครับ สำหรับลูกค้านะฮะที่มีความต้องการนะครับ ที่จะติดตั้งหลอดไฟรุ่นใหม่นะฮะ จากค่าย GPNE รับประกันยาวนาน 3 ปีเต็มนะครับ หรือ 36 เดือน สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ฮะ หรือในช่องทาง YouTube นะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์นะฮะ 0812811259 ครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะฮะ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ